วันนี้เป็นอีกวันที่ครอบครัวข่าวสามที่ทำโครงการคนรุ่นใหม่หัวใจประชาธิปไตยได้สมาชิกใหม่เพิ่มนะคะ
ใช่ค่ะ
นั่นก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ซึ่งน้องๆก็ร่วมที่จะเริ่มทำกิจกรรมกับเราเพื่อรณรงค์ให้คนรุ่นใหม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในครั้งนี้ ติดตามการรายงานสดจากคุณสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ คุณสายสวรรค์คะ
เชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกรุณา คุณขวัญชนกค่ะ วันนี้ครอบครัวข่าวสามเรามาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะ ซึ่งที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยอีกแห่งหนึ่งที่เข้าร่วมกับโครงการคนรุ่นใหม่หัวใจประชาธิปไตยกับครอบครัวข่าวสาม ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็มีพิธีมอบธงสัญลักษณ์ของโครงการเรียบร้อยแล้วค่ะ ธงสัญลักษณ์โครงการคนรุ่นใหม่หัวใจประชาธิปไตยของครอบครัวข่าวสามได้ถูกส่งมอบให้รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์พูนเกียรตินาควิวัฒน์ก่อนที่อาจารย์จะส่งต่อให้แก่ประธานสภานักศึกษาและนายกองค์การนักศึกษาเพื่อทำภารกิจในการรณรงค์และส่งเสริมบทบาทและหน้าที่ของเยาวชนคนรุ่นใหม่ในระบอบประชาธิปไตยโดยเฉพาะกลุ่มของคนอายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีซึ่งมีสิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกในวันที่ สาม กรกฎาคมนี้นะคะซึ่งภายในงานวันนี้นักศึกษาทั้งหมดยังได้กล่าวคำปฏิญาณตนว่าจะไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงและจะไปเลือกตั้งอย่างแน่นอนเพื่อร่วมสร้างประชาธิปไตยใสสะอาดและเดินหน้าประชาธิปไตยด้วยพลังเยาวชนค่ะขณะเดียวกันตัวแทนนักศึกษาในแต่ละคณะยังได้ร่วมแสดงความคิดเห็นในเวทีเสวนาเรื่องผู้นำในอุดมคติโดยมีพิธีกรและผู้ประกาศของครอบครัวข่าวสามเป็นผู้ดำเนินการเสวนาด้วยนะคะทั้งนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีมีนักศึกษาทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน คนจากทั้งหมด สิบ คณะ หนึ่ง วิทยาลัยค่ะและหลังจากนี้ทางมหาวิทยาลัยก็จะได้เตรียมทำกิจกรรมกระตุ้นนักศึกษาในแต่ละคณะรวมถึงการทำกิจกรรมออกไปรณรงค์ในพื้นที่ชุมชนใกล้เคียงมหาวิทยาลัยอีกด้วยนะคะ และตอนนี้ดิฉันอยู่กับนายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีน้องณัฐพลดีอุดกับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สมพงษ์อังสุภโชติผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาของมหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะณัฐพลเล่าให้ฟังหน่อยโดยปกติแล้วเนี่ยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้ทำกิจกรรมเกี่ยวเนื่องกับประชาธิปไตยในมหาวิทยาลัยขนาดไหนคะ
ครับก็หลักๆเนี่ยในส่วนของมหาวิทยาลัยเราเนี่ยครับก็จะมีการเมืองในส่วนของคณะนะครับแล้วก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยนะครับส่วนของมหาวิทยาลัยเนี่ยเราจะมีทางองค์การนักศึกษาแล้วก็สภานักศึกษาที่คอย ในส่วนของดูแลกิจกรรมนักศึกษาก็มาจากการเลือกตั้งของนักศึกษาทั้งหมดจากมหาวิทยาลัยครับ
ค่ะ แล้วการมีส่วนร่วมกับชุมชนภายนอก หรือว่าทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งในแต่ละระดับนั้นทางมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะนักศึกษาเองออกไปทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับหลักๆถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ยเราก็จะไปทำกิจกรรมรณรงค์ให้กับชุมชนข้างเคียงของมหาวิทยาลัยได้ในรับในส่วนของการเลือกตั้งครับ
ค่ะ มีสองชุมชนใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ครับก็จะมีของชุมชนพรทิสารแล้วก็ชุมชนเคหะของห้าที่เราทำกิจกรรมร่วมกันตลอดครับ
ค่ะ อาจารย์คะหลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยได้เข้าร่วมโครงการคนรุ่นใหม่หัวใจประชาธิปไตยกับครอบครัวข่าวสามซึ่งตอนนี้มีสถาบันการศึกษาทั่วทั้งประเทศจำนวนมากแล้วเข้าร่วมเป็นเครือข่ายนะคะ จะขับเคลื่อนยังไงต่อไปคะ
ครับก็มหาวิทยาลัยจะมีการจัดกิจกรรม รณรงค์ การ ใช้ประชาธิปไตยนะครับก็เป็นกิจกรรมรวมพลคนรักประชาธิปไตยหัวใจราชมงคลธัญบุรีนะครับจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นการนำประชาคมของมหาลัยออกมารณรงค์บนท้องถนนภายในมหาวิทยาลัยนะครับภายใต้คำขวัญ เพื่อ หัวใจ ชาวราชมงคลธัญบุรีหัวใจ รักประชาธิปไตยภายใต้ การสนับสนุนเพื่อเป็นการสนับสนุนการปฏิรูปการเมือง ยุคใหม่นะครับร่วมกันไปใช้สิทธิ์ไม่ ไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียง
ไม่ซื้อสิทธิ์ ไม่นอนหลับทับสิทธิ์ด้วยนะคะ
ครับผม
แต่ว่าโดยหัวใจหลักๆของการขับเคลื่อนในครั้งนี้คนรุ่นใหม่หัวใจประชาธิปไตยเราจะไม่จบที่วันที่สามกรกฎาคมหลังการเลือกตั้งอย่างแน่นอนนะคะ เราจะร่วมเป็นกำลังเสริมอย่างไรกันต่อไปไหมคะ
ครับก็เราก็จะหลังจากการเลือกตั้งเสร็จเราก็จะเฝ้าดูแล้วก็จัดกิจกรรม ส่งเสริมประชาธิปไตยภายในมหาลัยตลอดไปแล้วก็คอยดู เฝ้ามองการทำงาน ต่างๆของ
ช่วยกันตรวจสอบ
ครับช่วยกันตรวจสอบ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณน้องณัฐพลค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครือข่ายของคนรุ่นใหม่หัวใจประชาธิปไตยนะคะ เอกลักษณ์อย่างหนึ่ง แล้วก็ถือเป็นกลยุทธ์ที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจะนำมาใช้ในการรณรงค์การเลือกตั้งก็คือเพลงฉ่อยค่ะ อย่างที่เราเห็นอยู่บนเวทีนะคะ เป็นเพลงฉ่อยรณรงค์การเลือกตั้งคนรุ่นใหม่หัวใจประชาธิปไตย ชนะการประกวดเพลงพื้นบ้าน แปดสิบสี่ พรรษาปวงประชาเป็นสุขสารมาแล้วด้วยค่ะ เชิญชมสั้นๆค่ะ
ดวงชีวี แม้ใครคิดยังมีใต้ฝ่าธุลีขอ
นั่นก็เป็นเครื่องมือหนึ่งของทางนักศึกษาที่นี่นะคะว่าจะจะใช้เพลงฉ่อยรวมถึงการแสดงศิลปะพื้นบ้านต่างๆนั้นออกไปรณรงค์ให้กับชุมชนโดยรอบค่ะถือว่าเป็นการสร้างสีสันแล้วก็สอดแทรกเนื้อหารณรงค์ให้มีการเลือกตั้งอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมและปฏิรูปการเมืองให้ใสสะอาดค่ะและนี่ก็คือรายงานล่าสุดจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณ